สวัสดีค่ะ วันนี้นัสจังก็พามาทำสลามนะคะ นี่อย่างแรกเลยต้องมีกรรไกรนะคะ เพราะฉีกมือเดียวไม่ได้นะคะ
ดูส่วนผสมกันนะคะ
อ่า อย่างแรกเลย
เอามีอุปกรณ์ตกแต่งมาให้แถมมาให้ก็คือโฟม
อ่า อ่า แล้วนี่ค่ะ
แล้วก็ตุ๊กตาเป็ดนะคะนี่แถมมาให้เลยจากร้านนะคะ
อ่า นี่กาวค่ะ
กาวค่ะ
อ่า นี่น้ำยา
น้ำยา ช้อน
ช้อน
ใช่ ช้อน
อืม
นะ
อืม แป๊บนึงนะคะ อืม ขอหยิบก่อนนะคะ
ก็นี้เป็นถ้วยผสมค่ะ เป็น
มี
ถัง
มีฝามาให้ด้วยค่ะ
ถังผสมมีถังมาให้นะคะ ด้านหน้านี้ก็จะมีวิธีการทำนะคะ
ทำสลาม
ขั้นตอนการทำอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
เอาละค่ะ ชุดการทำนะคะอันดับแรกเลยนะคะ บอกเทกาว
เทกาว
นะคะลงไปในถ้วยผสมค่ะ คือตัวนี้
อืม
เทกาวลงไปเลยค่ะ
โอเค โอเคนะคะ อืม คุณแม่คะ เปิด เปิดได้นะคะ เปิดยากค่ะ
เทกาวลงไปเลยค่ะ
อืม เทเทให้หมดขวดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ว้าวไว้ ค่อย ค่อยค่อยเทนะคะ อืมพอพอจะมาโนก
เทไปเลย
อืม หมดขวดแล้วนะคะ
ค่ะปิดฝาค่ะ
อืม ปิดปิดปิด
ค่ะเราเก็บขวดไว้นะคะ
อืม
ใช่
เก็บขวดไว้ในนี้
ต่อไปนะคะเราจะเทน้ำยานะคะคนคนนี้เราจะคนกาวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะค่อยๆหยอดน้ำยาทีละนิดค่ะ
อ่า ค่ะ ค่อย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 
อ่ะหยอดน้ำยาทีละนิดอ่ะคนไปเรื่อยค่ะ คนไปค่ะ
อืม
จับถ้วยสิคะเวลาคนน่ะ อ่าค่อยเติมน้ำยาทีละนิดค่ะ
อืม สีอืม
คนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม สีสวยมากเลยค่ะคุณแม่
คนไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ไม่ต้องรอให้มันแห้งนะคะ อืม พอเราคนไปเรื่อยๆ
คนเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม เริ่มหนืดแล้วค่ะ คุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะคนไปเรื่อย
หนูกลัวช้อนหักกับคุณแม่ อืมเพราะ
ๆไม่หักค่ะ
อืมเพราะช้อนมันหนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ย
คนไปเรื่อยๆเทน้ำยาแม่จะคนให้ค่ะ
โอ้ยช่วยช่วยหน่อยค่ะ อืม มา
คนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ต้องเทอีกไหมคะ
เรื่อยๆค่ะ เทค่ะ
อืม ไว้ไว้ไว้โอ้
เทค่ะพอแล้วค่ะ
ไว้ไว้ไว้
คนไปเรื่อยๆค่ะ
ไว้ อืม คุณแม่คะ อืมอืมขอโทษค่ะ อืม เทเยอะไปหน่อย
ไม่ต้องเทแล้วค่ะ
อืม อืมไม่อืมไม่ต้องเทแล้วฝาอยู่นะคะ คุณแม่ อืมปิด
ค่ะเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ
คนไปเรื่อยๆ ให้น้อยเป็ดเบกกิ้งดาร์ก
เสร็จแล้วเราก็ได้อันนี้แล้วนะคะพอมันเหนียวข้นพอประมาณแล้วนะคะเนี่ย
อืมอืมพอเหนียวข้น
ตักไม่ขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่เราคน
อืม นี่ค่ะก็ใส่
เราก็ใส่เป็ดลงไปค่ะ
อืม
ใส่เป็ดลงไป
อืม ต่อไปก็โฟมนะคะ
โฟมใส่ด้วยเหรอ
ต้องต้องใส่ค่ะ
อ่ะมาใส่ก็ใส่ไป
โอ้ย
ใส่เม็ดโฟมลงไปค่ะ
อืม
ไม่ต้องเยอะนะคะนิดเดียวพอ
อืม อืม
พอแล้วค่ะไม่ต้องเยอะ
พอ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 
โอเคค่ะพอค่ะ
อืมพอพอพอ
แล้วค่ะเราปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะใส่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยโฟมนุ่มมากเลยค่ะคุณแม่ อืมก็ก็มันอืมก็มันเป็นโฟมอะมันก็ไม่นุ่ม
นะคะ พร้อมจะเล่นได้แล้วค่ะ
อืมพร้อมกันเล่นได้แล้วนะคะ แล้วตัวกระปุกก็ไม่อืม
นะคะ ตัวนี้นะคะกระปุกใส่
อ๋อ
ใช่
เป็น อืมเป็นกระปุกใส่เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมหอมนะคะคุณแม่
ไม่ดมค่ะสารเคมี อ่ะ
อืม
เรียบร้อยเนี่ยค่ะคนไปเรื่อยๆได้แล้วค่ะสลาม นะคะจะตักขึ้นมาให้ดูนะคะ ได้แล้วค่ะสลามของเล่นแล้วนั่นเอง
อืมขอลองจับหน่อย
อ่า
เฮ้ยเหนียวเหนียวค่ะคุณแม่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยเดี๋ยวมาลองเล่นสลามที่เราทำไว้กันเลยนะคะ อ่า เปิดเปิดผิดได้ค่ะ อ่า อืม
เล่นเลย
นี่นี่ค่ะ ยืดยาวมากเลยค่ะ อืมอืมแถมยังกดฟินด้วยนะคะ นี่ อ่า โอ้โห ยาวมากเลยค่ะ เหมือนฝีกาน่ารักเกินไปหน่อย อืมใช่ใช่ไหมคะ
สีหวาน
ใช่ใช่ค่ะฝีหวาน
เขาเรียกว่าสีหวานค่ะ
อืม
อืม